สายตาคนเจ้าสู่
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร แฟนเพลงน้องยูกิเพ็ญผกาหมอลำเสียงวิหค มาพ้อกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะ กะสองสามมื้อ เอ่อ ก็มีดราม่าเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับการแสดงของหมอลำเสียงวิหค โดยเฉพาะบทบาทการแสดงของพระเอกนกพงศกรกับน้องยูกิเพ็ญผกา เรียกได้ว่า อ่า ติดกระแสในโซเชียลเนาะพี่น้อง โซเชียลเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมนะครับ มันก็มีสองมุมมองอะพี่น้อง มุมมองระหว่างเป็น เอฟ ซี กับมุมมองคนข้างนอกเนาะ มันก็สิมองต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะ ผมขอกล่าวถึงว่าเรื่องนี้มันมีทั้งผลดีทั้งผลเสีย ผล ผลเสียก็คือมันกระทบจิตใจกับนักแสดงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีคนมา มาบอกว่าแบบนี้มันบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็กระทบกับความรู้สึกนักแสดง กำลังใจก็สิหดหายไปเนาะพี่น้อง อันนี้คือผลเสีย ผลดีคืออิหยัง ผลดีก็หลายเดะพี่น้อง ผลดีก็คือเมื่อข่าวนี้อยู่ในกระแสเนาะ คนที่บ่รู้จักก็เข้ามาค้นหาว่าพระเอกนกพงศกรคือผู้ใด น้องยูกิเพ็ญผกาคือผู้ใด หมอลำเสียงวิหคคือหมอลำคณะใดเนาะ คนเข้ามาค้นเข้ามาเบิ่ง จากที่บ่เคยรู้ก็สิรู้จักนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคนที่บ่เคยเบิ่งน้องยูกิ บ่เคยเบิ่งหมอลำเสียงวิหค ถ้าหลงเข้ามาแล้วสิหาทางออกบ่พ้อเด้อพี่น้องเด้อ คือการแสดงของหมอลำเสียงวิหค ผมสิบอกให้ฟังว่ามันบ่คือการแสดงของวงคณะอื่น หมอลำเสียงวิหคเขาอยู่เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวศิลปิน เขาเรียกว่าครอบครัวหมอลำเสียงวิหค คณะอื่นเพิ่นแสดงจบแล้วเพิ่นก็สิแยกย้ายกันไปเนาะพี่น้อง แต่หมอลำเสียงวิหคทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองเนาะ เมื่อจบแสดงแล้วก็พากันหยอกล้อหัวกันเป็นเรื่องปกติของทีมงาน ทีมงานเพิ่นรักกันแรง เพิ่นบ่เคยเว้าร้ายใส่ให้กันเลยเดะพี่น้อง ทีมงานหมอลำเสียงวิหค คือได้เข้ามาสัมผัสแล้วสิรู้ว่า นี่คือหมอลำยุคใหม่ พระเอกนกพงศกรเป็น เป็นพระเอกหมอลำยุคใหม่ เป็นผู้กำกับนำ กำกับฉาก กำกับการแสดง บทบาททุกอย่างพระเอกนกพงศกรเขียนเบิด เป็นหมอลำคณะแรกที่เอา The Musical เข้ามาอยู่ในหมอลำ เรียกได้ว่าผสมผสานกันระหว่างเพลงกับหมอลำ นะ การแสดงมิวสิกเพลงกับหมอลำเอามาไว้นำกันนะ อย่างที่ปรากฏเป็น เป็นเอกลักษณ์ของหมอลำเสียงวิหคก็คือ ขุลูนางอั้วพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ที่ตะลึง บ่คิดว่าหมอลำสิเอามาเล่นได้ สิเอามาเล่นหน้าเวทีได้ มันเป็นการกลมกลืนนะ ถ้าผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็ไปหาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ในเพจหมอลำเสียงวิหค อยู่ในช่อง YouTube หมอลำเสียงวิหค เสิร์ชเข้าไปเบิ่งนะครับ มีเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันของน้องยูกิ อยากเบิ่งเวอร์ชันไหนก็ไปเลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าการแสดงของหมอลำเสียงวิหคมันฉีกแนวจากหมอลำปัจจุบัน หมอลำเสียงวิหคช่วงวิกฤตเด้อพี่น้อง ช่วงวิกฤตโควิดเกือบบ่รอด พระเอกนกพงศกรสร้างกลุ่มปิดขึ้นมา จะได้ไม่ลืมกัน หนึ่งถึงหกสิบแปด แล้วก็ย่อยๆอีกตั้งหลายพี่น้อง การแสดงของหมอลำเสียงวิหคสิเป็นคล้ายๆกับซีรีส์ บางเที่ยก็บ่จบง่ายง่ายพี่น้อง เป็นซีรีส์อย่างเช่น ซีรีส์ของ ของ ny เป็นซีรีส์นะครับ สิออกในทางฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะครับ ฟีลแฟนประมาณนี้ มันก็คือละคร ละคร ละครที่ผู้กำกับเพิ่นเขียน เพิ่นเขียนบทให้นักแสดงแสดงเนาะพี่น้อง นักแสดงก็แสดงดีจน จนติดง่อมแง่มล่ะ ถ้าผู้ ถ้าผู้ใดเคยติดละครก็สิเข้าใจคำว่าติดหมอลำ จั่งใดจั่งซั้นล่ะ จากติดซีรีส์เกาหลี ติดละครไทย ก็มาติดหมอลำเสียงวิหค คล้ายคล้ายกันเลยพี่น้องนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมกล่าวข้างต้นว่า สิมาคุยกันเรื่องนี้ก็คือน้องยูกิ ได้ถือว่าเป็นแม่ทัพหญิงของหมอลำเสียงวิหค จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าหมอลำเสียงวิหคขาดนางเอกช่วง ช่วงโควิดระบาด พระเอกนกพงศกร เพิ่นปั้นนางเอกขึ้นมาคือน้องยูกินะครับ เพิ่นประคบประหงมคือจั่งไข่ในหินนี่พี่น้อง เพื่อให้น้องเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นนางเอกของหมอลำเสียงวิหค อยู่เคียงข้างของอ้ายนก เพื่อผลักดันหมอลำเสียงวิหคให้ดังดังยิ่งยิ่งขึ้นไป คือถ้าผู้ใดติดตามหมอลำเสียงวิหคมาตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะครับ สิเข้าใจจนถึงซุมื้อสิเข้าใจ ผมติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกแรก ผมเข้าใจในบทบาทการแสดงของหมอลำเสียงวิหค หน้าเวทีก็คือหน้าเวที น้องยูกิอยู่บนเวทีแสดงบทบาทที่อ้ายนกเพิ่นให้แสดง น้องก็ทำเต็มที่เนาะ คำว่าฟีลแฟนเนาะพี่น้อง น้องอายุสิบห้า แต่น้องต้อง ต้องทำตัวให้เป็นแฟน พระเอกนกอายุยี่สิบเก้า ต้องทำตัวให้เป็นผู้บ่าวนะ น้องยูกิก็ต้องบวกไปอีกห้าปี พระเอกนกก็บวกลบลงมาห้าปีนะ ประมาณยี่สิบกับยี่สิบสอง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เรียกว่าฟีลแฟน คือให้ ให้ เอฟ ซี ให้แฟนคลับเพิ่นฟีลนำ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมสิบอกว่า นอกหลังไอ้ หลังเวที ครอบครัวหมอลำเสียงวิหคก็คือครอบครัวน้องยูกิ ครอบครัวน้องยูกิ ครอบครัวพระเอกนก ก็สนิทชิดเชื้อกันเนาะพี่น้อง งานวันเกิดน้องยูกิเนี่ยที่เอาภาพมาให้เบิ่งคืองานวันเกิดน้องยูกิ ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาให้อวยพรให้ทั้งสองคนเนาะ ให้ทั้งสองคนนี่นำพาหมอลำเสียงวิหคให้เจริญดังๆยิ่งขึ้นไป มีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาเด้อพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนขึ้นมากล่าวอวยพร ขึ้นมายินดีกับ กับทั้งสองคน เป็นงานวันเกิด แต่ว่ามันแฝงด้วยความสนิทชิดเชื้อของสอง สองตระกูลนี่ สองครอบครัว เพิ่นสนิทชิดเชื้อกัน เพิ่นไว้ใจกันพี่น้อง เอฟ ซี ข้างนอกก็สิบ่เข้าใจดอกว่า เอ๊ะ มันแม่นอีหลีติ แสดงบน แสดงบนเวทีกับหลังเวทีแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดเสียหายบ่จั่งซี้ ผมบอกได้เลยพี่น้อง บนเวทีนับออกไปห้าสิบเมตรก็ต้องมี ถ้าบ่เป็นพ่อตุ้มก็ต้องแม่อุ้มอยู่ในรัศมีห้าสิบเมตร ลงเวทีคือกัน นับไปเลยห้าสิบเมตรนี่ อยู่ในรัศมีนี้ต้องมีพ่อตุ้มแม่อุ้มอยู่บ่คนใดก็คนหนึ่ง บ่เคยละสายตาจากลูกสาว บ่เคยละสายตาจากน้องยูกินะครับ อันนี้เพิ่นสวมแหวนแทนใจกันเด้อพี่น้อง บ่แม่นไปลักสวมเดะ สวมอยู่บนเวทีมีสักขีพยานต่างต่างนะ สวมเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ว่าสิพากันพาหมอลำเสียงวิหคให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปถกไปเถียงกันดอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้เหมาะสมบ่เหมาะสม มันเกินไปบ่ เด็กน้อยบนเวทีเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ บ่ต้องไปไอ้ worry วอเตอร์นำ นำเพิ่นดอกพี่น้อง ไอ้เรื่องแบบนั้นนะครับ เนี่ยมันเป็นการยืนยันได้ว่าครอบครัวเพิ่นสนิทกันเนาะ การแสดงเวทีนั่นคือเล็ก เล็กน้อยมาก ส่วนลงเวทีมาแล้วสิคิดว่าน้องสิเสียหาย ผมบอกได้เลย น้องยูกิเป็นเด็กน้อยเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ ตอนนี้อายุสิบห้าย่างสิบหก ก็ยังเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนเก่าร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง พี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องไปสงสัยดอกว่ามันสิเป็นเสียหายจั่งซั้นจั่งซี้ พ่อแม่ พ่อแม่น้องยูกิเพิ่น เพิ่นเลี้ยงลูกสาวดีพี่น้อง เพิ่นรักอย่างกับไข่ในหิน น้องยูกิเป็น มีเลือดศิลปิน น้องยูกิอยากเป็นศิลปิน อายุเก้าขวบ อายุก็พาไปประกวดต่างต่าง ชนะบ้างแพ้บ้างเนาะพี่น้องนะ จนมาฝากกับหมอลำเสียงวิหคอายุสิบสอง จนได้เป็นนางเอกหมอลำเสียงวิหค เรียกได้ว่าเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งของหมอลำเสียงวิหคที่ขาดบ่ได้ น้องมีเลือดศิลปินสูงอยู่ในตัว เลือดข้นแรงพี่น้อง แม้กระทั่งน้องบ่สบายน้องก็บ่ยอมถิ้มเวที หอบสังขารที่บ่สบายขึ้นเวทีตั้งหลายรอบแล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามหมอลำเสียงวิหคมาสิรู้ว่าน้องบ่สบายหลายรอบ น้องบ่สบายแรง ทั้งท้องเสียทั้งเป็นลม ทั้งเป็นไข้ แต่น้องบ่เคยถิ้มเวที เพราะว่าน้องรู้ว่าเวทีบ่สามารถสิขาดน้องได้ หมอลำเสียงวิหคตอนนี้บ่สามารถขาดน้องยูกิได้ มีไลฟ์หนึ่งที่น้องยูกิไปไปออกรถ ออกรถใหม่ ไปออกรถใหม่ ขาด ขาดไปมื้อหนึ่งพี่น้อง โอ๊ย กลุ่มนั้นเกือบแตกนะ น้องยูกิสำคัญกับหมอลำเสียงวิหคแรง แรงส่ำใดพี่น้อง บอกได้เลยว่าน้องยูกิคือแม่ทัพ คู่กันกับพระเอกนกพงศกร บ่สามารถสิขาดคนใดคนหนึ่งไปได้ ณ ตอนนี้นะครับ สองคนจับมือกันพาหมอลำเสียงวิหคเดินตามฝันนะ พระเอกนกบอกตั้งแต่ปีแรกแล้วว่าสิติดปีกให้น้องยูกิเพื่อความฝันของทั้งสองคน เฮ็ดฝันของน้องของอ้ายให้สำเร็จให้ได้นะพี่น้อง มาถึงซุมื้อนี้ผมเชื่อว่าใกล้แล้วพี่น้อง ทั้งสองคนเพิ่นจับมือจูงแขนกันนำพาหมอลำเสียงวิหค ผมเชื่อว่าทั้งสองคนนี้สิพาหมอลำเสียงวิหคให้เจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อีก ด้วยบทบาทการแสดง ด้วยศิลปะการแสดง ด้วยเอกลักษณ์ของตัวเอง ด้วยความสามารถของทั้งสองคนที่มีในตัวบ่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายใน เสียง ศิลปะการแสดง ทั้งสองคนนี้มีพร้อมกันนะ พร้อมสิจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อุปสรรคแค่นี้ผมเชื่อว่าบ่สามารถทำลายหมอลำเสียงวิหค บ่สามารถทำลายพระเอกนกพงศกร บ่สามารถทำลายน้องยูกิเพ็ญผกาลงได้ เพราะว่าทั้งสองคนเพิ่นมีจุดหมายเดียวกันคือพาหมอลำเสียงวิหคประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมบอกได้เลยว่าน้องยูกิกับพระเอกนกพงศกรกับหมอลำเสียงวิหคนี้ยิ่งสิดังไปหน้า ยิ่งเป็นกระแสเท่าใดก็ยิ่งดังไปหน้านะครับพี่น้อง ก็ฝากมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทั้งหลายช่วยติดตามน้องยูกิ ช่วยติดตามพระเอกนก ช่วยติดตามหมอลำเสียงวิหคคอยสนับสนุนนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เปิดแล้วครับพี่น้อง บินตามเสียงวิหคสี่ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มก็ไปติดต่อที่หมอลำเสียงวิหคเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันช่วยกันสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ อ่าถือว่าเป็นลูกๆของ เราช่วยกันช่วยกันสนับสนุนรักน้อยๆแต่ก็ให้นานๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
เอาเจ้าพี่น้องเจ้าเฮ็ดจ้า
ทางใจนั้นไกลกันเอานี้อายผู้มีล้นฟ้าพลานองสำดิน แม่นสิปินบินใส่ใจปองบ่ได้ของสุขสมซื่นสมการได้ฝันสลายสิ้นน้ำตาลิ้นไหลยาวคำพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไหลนี่บุญศาสตร์นี่ผสมพี่ได้เคียงสองศาสตร์หน้ามีขอปอง อยู่ของเคียงอาย